ถ่ายลุง สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็อยากจะให้ดูลูกหมานะครับผม อายุ 3 เดือนนะครับ3 เดือนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี blue merle นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสี blue แล้วก็ขาวนะครับผมสีขาวนะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ว่างนะครับ ตัวนี้ว่างนะครับโสดนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูหน้าตานะครับ อันนี้ว่างนะครับนี่ว่างนะครับ หลายคนถามว่า ผมให้กินอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ตัวนี้ตัวเมียนะครับผมไม่ว่างแล้วนะครับผม ตัวนี้ถูกจับจองไปแล้วนะครับผมถูกจีบไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับนะนี่ครับ นี่ดูดีใจมากครับ ดีใจมาก ตัวนี้จะเป็นลูกของ บูเมอร์นะครับผมที่ แบ่งให้น้องไปทำนะครับผมแล้วก็พ่อเขาจะเป็นพ่อหมาของน้องที่นู่นนะครับผมที่ชัยภูมินะครับ พ่อเขาจะชื่อ โชฟานะครับผมเนี่ยผมขึ้นรูปให้ดูนะครับเนี่ย บูเมอร์ก็ตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้โสดนะครับโสด ดูหน้าตามันทะเลนมากเลย เป็นแบบ alert มากครับตัวนี้นิสัยแบบขี้เล่นนะครับผมขี้เล่นมาก เอาแบบขี้น้อยใจขี้แบบประจบออซ้อนะครับ ดูมันดูมัน ดูมัน สำหรับลูกหมา ชุดนี้2ตัวนี้ผมให้กินนะครับผมบาร์ฟนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ บาร์ฟนะครับผม นี่ เป็นโครงไก่บดละเอียดนะครับผมโครงไก่บดละเอียดนะครับนี่ นะครับ ละเอียดยิบเลยนะครับเนี่ย นะครับ ตอนผมให้กินเนี่ยผมจะ เอาออกจากตู้เย็นแล้วผมจะไม่แช่ไว้ให้มันละลายนะผมจะให้กินตอนมันเย็นๆแบบออกแข็งๆหน่อยๆนะครับผมเด็กๆมันชอบนะครับแล้วแต่ตัวนะครับแล้วแต่ตัวนะ บางตัวก็แบบว่า มันจะเดินวนจะรอให้แบบ หายเย็นหน่อยนะครับผมแต่ไอ้พวกนี้ครับให้แล้วมันกินเลยนะครับผมนี่ฮะเป็น โครงไก่นะครับผมบดละเอียดนะครับนะ ก็ ตลาดสดนะครับผมมีนะผมมีจำหน่ายนะผมมีจำหน่ายนะผมมีขายนะครับสำหรับโครงไก่บดละเอียดนะครับนะ เนี่ยอยากกินนะครับเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นะ เดี๋ยวผมโชว์ให้กินสักหน่อยนะ นี่ <laughs> นะ เดี๋ยวจับตัวไว้ก่อนครับ เนี่ยตัว เห็นไหม เดี๋ยวให้คนละ สองคำแล้วกัน ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยอ่ะเนี่ย ยังไงครับ ดูอีกทีนะครับดูอีกที อ่ะทีนี้นี่ อร่อยครับอร่อยครับ ก็ เป็นบาร์ฟนะผมเป็นโครงไก่บดละเอียดนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้ากินแล้วก็ผมรับรองเลยนะครับผม อ้วนเป๊บนะครับผมดูครับดูครับ อ้วนนะครับอ้วน อ้วนดีนะผมขนสวยนะครับผมอื้อสวยด้วยนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ EP นี้ไม่มีอะไรนะผมก็เพลินๆนะผมก็ มีหลายคำถามนะผมว่าลูกหมาอายุ1เดือน2เดือน3เดือนผมให้กินอะไรนะผมก็ให้กินบาร์ฟนี่แหละครับนะ โอเคครับก็ EP นี้นะผมไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ EP นี้ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับ ก็2ตัวนี้นะครับผมว่าง1ตัวนะผมก็คือตัวผู้นะครับตัวนี้นะครับนะว่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับผมรอมาเอาสิ้นเดือนนะครับนะ ก็ สุดท้ายคลิปนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะผมฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ EP ต่อไปด้วยนะครับ EP หน้านะผมว่ากันใหม่นะครับผม EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ